ในช่วงของเด็กๆเล็กๆเนี่ยถ้าหากว่าเขานอนเร็วนอนหลับได้ลึกเนี่ย growth hormone ทำงานได้เต็มที่จะทำให้เขาเนี่ยโตมาแล้วมีส่วนสูงที่สูงขึ้นด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือในช่วงกลางคืนเนี่ยที่น้องหลับอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็จะมีการหลั่งที่เรียกว่า growth hormone นั่นแหละนะคะ จริงๆยังมีฮอร์โมนอีกเยอะแยะเลยนะ
โอ
แล้วก็จริงๆรวมไปถึงการซ่อมแซมตัวเองด้วยนะคะการพัฒนาสมองก็ทำงานตลอดนะคะ
้ ค่ะ
กลางคืนเนี่ย
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยการนอนหลับที่เพียงพอค่ะ
ค่ะ
นอกจากจะทำให้น้องเนี่ยมีอารมณ์แจ่มใสดีและ
ค่ะ
ยังช่วยเรื่องของการพัฒนาการของน้องที่ดีด้วย
ว้าว
การเติบเจริญเติบโตของร่างกายก็สมบูรณ์นะคะ พัฒนาการก็ดีสติปัญญาก็ดีด้วย ถ้าน้องนอนหลับพักผ่อนเพียงพอ
เมื่อตะกี้คุณหมอก็ได้บอกในเรื่องของการเลือกผ้าอ้อมด้วยเนาะว่าเวลาเราใส่ผ้าอ้อมต้องให้พอดีกับตัวแต่ทีนี้นะคะมีอีกหนึ่งอย่างที่หนูขออนุญาตถามถึงแทนคุณพ่อคุณแม่เลยว่าเวลาที่เราเลือกซื้อผ้าอ้อมสำเร็จรูปให้กับลูกเนี่ยเราควรที่จะคำนึงถึงอะไรเป็นอันดับแรกคะคุณหมอ
ใช่ คือการที่ตอนนี้นะคะผ้าอ้อมสำเร็จรูปอะเราต้องรู้ก่อนเลยว่าส่วนประกอบหลักของเขาเนี่ยนะคะจะเป็นที่เรียกว่า
ค่ะ
cotton หรือว่าผ้าฝ้ายนั่นเองนะคะ
อื ม
ใช่การที่หลายๆแบรนด์ที่ตอนนี้มันออกมาเยอะมากเลยนะคะเขายิ่งอยากจะให้ซึมซับดีให้ใส่สบายเขาก็จะยิ่งเพิ่ม
ค่ะ
cotton เข้าไปอัดแน่นเข้าไปในผ้าอ้อมนะคะแต่จริงๆแล้ว
อา อ๋อ
cotton นั่นแหละนะคะที่พอเราซับปัสสาวะหรือว่าอุจจาระของน้องเนี่ยจริงๆจะยิ่งเพิ่มในเรื่องของความชื้นให้กับน้อง
อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นน่ะวัสดุที่ใช้ในการทำผ้าอ้อมสำเร็จรูปเนี่ยก็คือสำคัญเลยคุณพ่อคุณแม่ต้องคำนึงถึงซึ่งตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยนวัตกรรมต่างๆเนี่ยมันไปไกลมากๆแล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีนะคะหมออาจจะแนะนำว่าให้เลือกเป็นผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะที่อาจจะเป็นเจลดูดซับร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะอย่าใช้ตัวที่มันมี cotton มากเกินไปซึ่งอันนั้นแหละจะเป็นคล้ายๆเหมือนแบบสำลีหรือฟองน้ำที่มันอุ้มฉี่หรืออุ้ม
ค่ะ อ๋อ
อุจจาระน้องเข้าไปจะยิ่งทำให้เกิดการอับชื้นได้ค่ะ
เข้าใจแล้วพออุ้มเอาไว้อย่างเงี้ยแล้วเราไม่ทันได้สังเกตหรือไม่ได้เปลี่ยนเลยแล้วรู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอกเขาบอกมาว่าเดี๋ยวสามารถซึมซับได้ดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะซึมซับได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมเราก็ไม่สามารถที่จะตอบ่ได้แต่อย่างที่บอกเนาะพอเวลาใส่ไปแล้วอ่ะมันจะพอมันอับชื้นมันจะทำให้เกิดเชื้อราได้ด้วย
ใช ใช่คือจริงๆผิวของน้องอะค่ะยิ่งเป็นผิวน้องเล็กๆอะค่ะ
ค่ะ
ก็จะยิ่งร่วมกันเลยนะคะในการเกิดผื่นผ้าอ้อมคือถ้าสมมุติว่าเราใช้ผ้าอ้อมที่มีการดูดซึมกับซึมซับได้ไม่ดีเนี่ย
ซึมซับ อ่า ค่ะ
ประกอบกับผิวน้องที่ยังไม่แข็งแรงนะคะ
ค่ะ
ในน้องที่เด็กแรกเกิดนะคะจนถึงช่วงหกเดือนแรกเลยผิวหนังของเขาเนี่ยจะยังพัฒนาไม่สมบูรณ์เหมือนกับผู้ใหญ่นะคะทำให้การที่เป็นประกันป้องกันสิ่งอันตรายต่างๆเนี่ยยังทำหน้าที่ได้ไม่ดี
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพอเขาเจอความชื้นนะคะรวมไปถึงถ้าเขาเนี่ยโดนผิวตรงนั้นน่ะโดน
เสียดสี
สัมผัส กับปัสสาวะหรือว่าอุจจาระซึ่งในปัสสาวะหรืออุจจาระเองเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็จะมีเอนไซม์ที่จะทำให้ผิวหนังเราเนี่ยโดนย่อยก็จะยิ่งทำให้หน้าที่ปราการเนี่ยยิ่งแย่ลง
ค่ะ ว้าว
อ่า ก็จะทำให้น้องเนี่ยเกิดผื่นผ้าอ้อมได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ
โอ
พอเกิดผื่นผ้าอ้อมเนี่ยไม่เพียงแต่ทำให้เกิดผื่นทำให้เกิดคันนะมันจะส่งผลไปถึงการนอนหลับของน้องเลย
้ ค่ะ เห็นถึงความเจิ่งนองไหมคะ แล้วก็การเป็นก้อน ดูการกระจายตัวของเปาเปานะคะ เขาจะกระจายตัวไปทั่วทั้งแผ่น แล้วก็ซึมซับได้ไวแป๊บเดียวซึมเข้าไปเรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้นะคะ ตัวนี้ยังไม่เสร็จเลย ดิฉันจะขออนุญาตเขย่า อุ้ย เห็นไหมหนูแค่เขย่าเองน้ำออกมาแล้วจ้า แค่เขย่าน้ำก็ออกมาแล้วนะ อันนี้แบรนด์อื่นนะคะ แบรนด์อื่นนะ แค่เขย่าน้ำกระจายเต็มห้องส่งแล้วค่ะ คุณแม่ขา ยังไม่ทันไรเลยอะเขย่าพร้อมกัน เขาตกไปเป็นก้อนค่ะคุณ นี่เป็นก้อนกองลงมา แต่เปาเปายังไม่เป็นก้อนเลย ยังเป็นแบบเดิมอยู่ ยังอยู่ในลักษณะแบบเดิม แต่ในขณะที่อีกหนึ่งแบรนด์นะคะ โอ้โห ก้อนตุงเชียวลูก โอ้โห นี่แหละที่มาของคำว่าก้นตุงของลูกนะคะ จับตัวกันเป็นก้อนเลยค่ะ เนื่องมาจากว่าเขาเป็นคอตตอนนั่นเอง ทีนี้ขออนุญาตนะคะ ไม่ต้องสืบจ้า นี่คือที่มาว่าทำไมก้นลูกถึงเป็นผื่น ทำไมก้นลูกหนูเป็นผื่นคะพี่ตะวัน น้องใส่ผ้าอ้อมแล้วทำไมเป็นผื่นคะ นี่แหละค่ะ เห็นไหมเอ่ย ดูการซึมซับนะ แตกต่างกันจากเปาเปาเลย เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอขาเห็นแบบนี้แล้ว จึ้งไปเลยไหมคะ
เป็นการทดลองที่เห็นแบบชัดๆเลยนะคะใช่
ใช่ไหมคะ เห็นก้อนก้อนคอตตอนลงมาเลย
ใช่ อะไรมันก็แบบไม่ดีเท่ากับว่าเราทดลองดูจริงๆเนาะ
ใช่ทดลองให้เห็นเลยว่าแบบ
ใช่
เฮ้ย ก้อนคอตตอนมันเป็นยังไงอ่ะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไงแม่ คือแบบถ้าภาพมันชัดเนี่ยแม่จะเห็นเลยนะว่าเขากองเขากองอยู่ตรงเนี้ย แล้วตรงนี้คือไม่มีนะ ตรงนี้ไม่มีอะไร นี่แค่แบบเป็นเหมือนแบบผ้าห่อบางๆเองอะแล้วตรงนี้กองเอาไว้ ส่วนเปาเปาตัดภาพมาที่เปาเปา เปาเปากระจายทุกพื้นที่ แล้วก็ยังบางอยู่เหมือนเดิม โอ้โห แล้วที่สำคัญเลยเมื่อกี้ เอาทิชชู่ซับไปแล้วอะซับอีกที ซับแบบขยี้เลย ขยี้แรงๆ ไม่มี มันดูดซับได้แบบสุดยอดมากอย่างที่คุณหมอบอกเลยว่าถ้าเวลาเราเลือกผ้าอ้อมสำเร็จรูปให้ลูกเนี่ย อย่าลืมนะคำนึงถึงการที่เป็นเจลนะคะ หรือว่าเป็น power gel เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการดูดซับปัสสาวะของน้องและที่สำคัญเลยเนี่ยเปาๆนะเขาจะเป็นในรูปแบบของรังผึ้งนะคะ ลักษณะเหมือนรังผึ้งเลยนะ เวลาที่การดูดซับหรือว่าการกระจายตัวของน้ำนะคะ หรือว่าของเหลวเนี่ยมันจะกระจายตัวไปได้ทั้งแผ่นนั่นเองนะคะ